สวัสดีค่ะทุกคนเรามาทำแผ่นเกี๊ยวซาากันค่ะอยากจะลองทำดูนะคะตามสูตรใน YouTube นะคะมาดูส่วนผสมกันค,นค่ะี่โยอบโยฟารีเกี๊ยวซาควิสโซฟารีนะด้วยเชนโดกรัม acqua novanta e poi sale uno c u c ค h ก a i n o c คอมมินจามทำเกี๊ยวซาานะคะวันใช้แป้ง200กรัมนะคะ ทำตามสูตรใน YouTube ค่ะแล้วก็ซาเลยเมตาโนอูเนื้ครึ่งช้อนชานะคะแล้มีขยาอักกวกาบเลยน้ำร้อนค่ะค่อยๆใส่นะคะ ลาชามอเปดูเอโอเลสองชั่วโมงนะคะวันจะปิดไว้เดี๋ยวค่อยมานวดอีกครั้งค่ะลาชามอดูเอโอเลยอุณหภูมิห้องนะคะพัสาโตดูเอโอเต่อยาม่นไปสชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะดีเด็จ าโมเมต้าตัดครึ่งค่ะปิดนะคะปิดไว้แบบนี้ไปย่าง Oh, <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะแผ่นเกี๊ยวอัลฟาโดโอเคค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเรามาทำเกี๊ยวซ่ากันนะคะวิสซอันนี้แผ่นเกี๊ยวซาะ่าะะที่วันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาทำไส้มันค่ะอันนี้โซคอมมิงจามฟาเลเกี๊ยวซาแช้กานนี้ดิมายาเลฟูลาโดไอหมูนะคะหมูสับ Io prova a fare cane di maiale, fulato cambari io ho fatto pezzi piccoli così vedere, mettiamo dentro, zucchero, questo zucchero, uno occhiaio, copiamo in ciorpo che ha แล้วก็ซาเละเกลือนะคะอูนอุกเกลี่เนาะหนึ่งช้อนชาค่ะทำเกี๊ยวซาแบบต่างแดนนะคะเปเปอร์เนโรวิสตลาซาซาดิโซยาด้วยกเกีลีประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใบโหระดิ์หัวหอมหัวหอมเป๊ะๆตัวเล็กๆแบบนี้ทำแบบสูตรที่เราชอบนะคะชอบใส่อะไรก็เอาลงไปนะคะฟารีนะพิโซฟารีนะโยมโยมเมตดเลยเปิดตาข่ายด้วยอุกเกลีอุกด,ด้วยอุกเกลียประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผสมกันเลยนะคะมิกยามอ่ไนเซียม โอเคค่ะมาเตรียมห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะใส่นิดเดียวเองนะคะ ปั๊นี่ละคะเหเกี๊ยวหวานหวานอบแป้งโรยด้วยนะคะเพื่อมันไม่จับกันเป็นก้อน ใส่ชิ้นใหญ่นะคะนอตโรโปกรัมเนยคอนโดกรันเดนโนโปเซียโมชิเดเรถ้าใหญ่ไปมันก็จะห่อยากนะคะอักวะแบบนี้นะคะพึ่งก็วันก็พึ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะนี่ ไกฟาโต้เกียวซาของเรานะคะเอาไปทอดเลยเนี้ยอัญโมฟาโตฟิตเตอเอาไปทอดกันเลยค่ะทุกคนค่ะห่อเรียบร้อยแล้วค่ะก่อมิญเจโมลาฟิตตอร e อีกห่เม p ดโนเนละ่เป็นนั่นละยยมเมตได้ลรอโอเโอเคโอปาโตบาดาโอาติตีต io, te, io, a, io adi, m e t t ต io โฮเตโตอัเคอักวะอังเคออ i ยอินเสียหมว่าดีเป๋หม่อมิด้วยอันี้นมาเมตยมสุกวันใส่น้ำแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะฟาชามอ

Fai con la mano perché è troppo caldo. Posso tornare? Bene. Ho finito. Perché metti nella pizza? Come va, Matti? Allora, e me? Così è Così un po' no. Così, così. ข yeah? oh ึ no ้นมาให้กินข้าวที่บ้าน